แม่พี่น้องได้เวลากินข้าวค่ำแล้วเด้อครับเด้อ มากินข้าวด้วยกันวันนี้มีอาหาร ปลาทูทอดปลาทูยำปลาทูเค็มไก่ทอด
เนี่ย ยำปลาทูเค็ม
อ่า
ทอดแมง
ทอดแมงกินุ่น
แล้วก็
อันนี้
ของหวานจ้ะพี่น้องของหวานจ้ะ
มะม่วงมะม่วง
มะม่วงข้าวเหนียว
ข้าวม่วงข้าวเหนียว
มะม่วงที่ว่าเก็บวันนั้นน่ะพี่น้องเนี่ยเหลืองอย่างงามเลยเด้
มามามากินด้วยกันเชิญแซ่บด้วยกัน
มากินกันกินกันได้ตากล้องกินได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากพี่ฝากน้อง
กดไลค์กดแชร์
ครับกดไลค์กดแชร์ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อสาวแวไอ้สาว <laughs> สาว แพรวาสาวลาว
สาวลาวสาวลาวพากินแพรวา
อืม เออพูดก็ไม่ค่อยเก่งดอกต้องขอโทษขออภัยหลายๆ
จ้าเอาเอากินกันเลยนะจ๊ะเนาะตั้งกินกันเลยจ้ะ
นะได้เวลากินแล้วมามามาแซ่บเชิญแซ่บด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้องบ่สบู่ทุกคนบ่สมองสบอนนะจ๊ะเด้อก่อนอื่น กะสิพาพี่น้องมากินข้าวคือเก่าจ้ะเนาะอันนี้ก็คือ ไอ้ แมงอีนูนทอดจ้ะ แล้วก็ ยำปลาทูเค็มเนาะจ้ะเนาะปลาทูเค็มบ่เค็มหรอกจ้ะจืดๆแล้วก็มีอันทอดไก่ แล้วก็มีอันบักม่วง ไอ้บักม่วงข้าวเหนียวบักม่วงนะจ๊ะเนาะข้าวเหนียวบักม่วงบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มันสุรหุกโพดเอาแค่พอกิน เอากินเลยจ้ะ
วันนี้ วันนี้กินขออนุญาตถอดเสื้อเด้อร้อนหลาย
ถอดเสื้อพ่อบ้านขอถอดเสื้อจ้ะพี่น้อง
ร้อนแห้ง กินกินไม่ใช่กินช้อนดอกนี่กินมือแบบแต่ก่อน
กินแบบโบราณนะพี่น้องเนาะมากินกันเลยจ้ะ ตั้งกล้องกินกันเลยจ้ะมา กินสอนนี่ใช่ล่ะ ก็บ่สอนคนนี้มันเนาะ สอนมาสดอันนี้นะสอนยากเอากินจะกินข้าวหยังมัน สีก็หยัง เอา กินข้าวหยัง
ไป
มันจะกินกับปลา สีกับปลาได้กินหยัง กู ต้องสต็อปก่อน กูต้อง มากินข้าวพี่น้องมากินข้าว อันนี้สมหมูบ่ได้ไปซื้อสมหมูอีกอยู่ คำเด้อ
เอาไหม เอาไหม
เอาละแต่จานมันบ่มี เอาไว้นั่นละแล้วสิจับกินเองดอก กินก็นี่ก็ได้ดอกวะ แม่งนุ่นทอดพี่น้อง อันนี้อันของหวาน ข้าวเหนียวนี่จ้ะ สีอย่างงามบักม่วงเก็บมื้อนั้นน่ะพี่น้อง สุกบ่ได้บานเจี๊ยบเลยเด้ เพราะว่ามันปลูกธรรมชาติจ้ะบ่ได้เด้งยาเด้งหยังเลยสุกธรรมชาติเลยเอา ที่เก็บมามื้อนั้นสุกเลยเด้พี่น้อง สุกคาต้นแต่มื้อนั้นน่ะจ้ะ ข้าวเหนียวคือเก่าจ้ะ ฮ้อน กินของอย่าสิยอมพ่อกินยัดใส่หลายๆข้าวกับข้าวน่ะ ป้านั่นหลายอยู่อย่าสิยอม กินยาวันยาก็กินพร้อมซื้อยามาให้น่ะ เอาขึ้นมาอย่างน่ะ หึ เอาขึ้นมาอย่าง อยู่ในเฮือนน่ะเห็นไหม หมาขับอย่างนี้ซะเด้อ แกงไข่มดแดงที่เหลือพี่น้อง ว่าเอามากินเท่าไหร่มัน เฮ้ยพวกเก่า มันก็ห่อนคักห่อนแน่แท้ ลมมือบือเนาะ ในเฮือนยางห่อน มันเต่าไฟลูก
อร่อย
ฮะ
อร่อยไหม
อันนี้ อันนี้ซอสจะกินไหม
อร่อยไหมอร่อย
พี่น้องพี่น้อง นั่นก็นั่นว่าอร่อยอร่อยมันมาอร่อยให้มันไงอ่ะมันเหนียวอะ อร่อยอร่อยเพิ่นว่าขันอร่อยไปว่าคักเติบอยู่นี่ ซื้อเพิ่นไว้สองร้อยเพิ่นพี่น้อง หาตัวร้อยตัวละยี่สิบบาทเด้อนี่นี่ตัวละยี่สิบบาทพี่น้องให้เบิ่งนี่ ปลาทูเข้มปลาทูอันปลาทูมันนะ บ่เข้มเนาะพอดีเนาะ เหมือนเหมือนปลาทูหนึ่งนะพี่น้องมันบ่เข้มบ่เข้มเลยเด้อ แบบปลาทูหนึ่งขนาดโลดนะปลาทูหนึ่งมันเข้มกว่า
อร่อยกว่าปลาทูอย่างเงี้ยอย่างวันนี้
อืมก็คงเอียงไง แกไปเอาปลาทูโลตัสมาทำแกบอกนะป้ามันไม่สดแกบอกแล้ว ของแกนั่นเด็ ในตลาดเขาไม่ขายเขาเดินเอามาขายก็ห้ามส่งของอันนั้นของทะเลเขาใจยัง เขาห้ามขนขามจังหวัด ก็บอก ตั้งข้างผลไว้ ตั้งข้างน้ำไว้นั่นตั้งไว้ผลเออ ไม่เห็นสีชมพูเอากินให้ ครับเขาก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย กินน้ำกันได้พี่น้องเด้อ กินได้หลายเขานะเบิ้งในกลางสากสากสากดากด้วย
ปั่นเนื้อปั่น
อืมแซ่บมันก็ข้าวเหนียว น่าจะน่ากินข้าวเหนียวเลยพี่น้องเด้อ ปกติเพิ่นจะบ่ค่อยกินนะ เพราะว่าเพิ่นว่ากินแล้วเพิ่นง่วงนอน ขุดหลายพี่น้องเอ้ยสิได้เสียเงินเสียยายล่ะ คือจะจกจะสอบจอบหลาย แพรว่าซื้อหอม สามโลร้อยสิเบิดเลยพี่น้อง เพราะว่าแพรวาสิเวลาเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังแพรวาก็สิตำใส่ได้หลาย มันแก้โรคไข้โรคหวัดได้นะพี่น้อง แซ่บเนาะ ยกยิงร่วงดังจังหูได้บ่แซ่บ มีรสชาติ ว่าน้ำยำอยู่ตาราง นี่ แซ่บดี หมู แหนมหมู หาบอกกล้องผมไปหาเจาะ ใส่หัวบุดๆเนาะ อืมผัดเรียบ
เลย
เนื้อเขา กากมันตั้งดังเอาออก อันนี้ไปกินเด่นเนาะอันนี้ ไข่เต็มท้องเลยเด้ไม่แต่ไข่เต็มเปียเด้
อืมมันเป็นจะกินยาอะไรอย่างนี้
กินก็ยาเนี่ย
ยายุ่งกับกินเขาเลยเนาะดีนอนรับดีกว่า
อืม
อร่อย
หรืออยากกินกันไหน ดีกันไหน
ถ้าเรามากินเมื่อวานนี้ <coughs> มันกินข้าวได้น้ำผิดปกติ
เจ้าเจ้าน่ะจะเป็นโรคโรคซ้ำเหือซ้ำเหือยากินหลายอย่างพวก
โอ้สีทันหลังฟัง
อันนี้ก็บอกความหมายบอก ยามันเป็นเม็ดได้ยายังไงเขาให้มา
มันสมุนไพร
มันเป็นเม็ดนี่ได้เป็นยังไงเป็นแคปซูลนี่เป็นยังไง
เป็นเม็ด เป็นเม็ดเป็นเม็ดแคปซูลเป็นเม็ด
ถ้าอัดมา อัดเม็ด
อืม
จนกินมือแดกอยู่เลยนี่นะเป็นไรผลผลแหละยานี่พิเศษเติบอยู่
เหลือบางทีเอาไว้
นอนรับนี่ไง นอนรับดีไง
นอนหลับดี
อีน่ะตัวคำนี่ว่า นอนแต่หกโมงแดงนะวะ ทุ่มหนึ่งประมาณนะวะ <coughs> แซ่บไหมเนาะ บุญเสาอีก ออกจากสองพิษใช่ป่ะ เอาไปตัวน้อย
ซื้อมาทำกินอย่างนี้
แซ่บมีแต่กินอันนี้อาหารกักตัวพี่น้องเออ
ต้องเกรงใจกันทุกวันหลาย
แกงเลย
เปลือง
แกงเลย
ไปตลาดทุกวันหลายเปลือง
ลงไปแล้วก็ซื้อเนี่ยเฮ็ดเนี่ยกินข้าวแซ่บ ที่แรกไว้ซื้ออัน ซื้อมาฝากน้องตูนพี่น้องเอ้ยสองร้อย สองร้อยนั่นสิบโตได้เด้เขาว่าเป็นขายตัวละยี่สิบหนึ่ง นี่ตัวละยี่สิบนี่ถือได้เนาะพี่น้องแต่พี่น้องเบิ่งเนี่ย ตัวละยี่สิบนี่ถือได้เนาะเนี่ย ตัวละยี่สิบได้เนี่ย ถือดีเด้ ไม่ว่าว่านะ เดี๋ยวแต่แล้วไม่ว่าว่าถือเลยนี่ยี่สิบบาท บ่เก็บไม่ได้พี่น้องแบบแบบปลาทูหนึ่งอะนะ ยายเป็นเฮ็ดขายอยู่นี่แหละ ผู้ใดอยากก็สั่งแพรวาได้พี่น้องเด้อแซ่บก็สิบ่ผิดหวังอีดีน่ะ มันเจ้ามันก็ขายสี่ตัวร้อยเพราะว่ามันตัวใหญ่กว่านี้เนาะ มันเทียบกับสามตัวร้อย ตัวประมาณนี้เนี่ยอันเพิ่นขายอันตัวละยี่สิบบาทพี่น้อง ห้าตัวร้อยสี่ตัวร้อยหรือว่าสี่ตัวร้อยแบบเนี้ย
ไป
มีห้าตัวร้อยสี่ตัวร้อยจ้ะอันนี้เนี่ยห้าตัวร้อยสี่ตัวร้อยมีจักตัวผล
หนึ่งไม่สี่
อันหนึ่งน่ะที่เอาลงมาจากถุงจากตัว
สี่จ้ะ
สี่ตัวเอออันนี้เนี่ยสี่ตัวร้อยจ้ะพี่น้องตัวยี่สิบห้าบาท เพิ่นได้ซ้ำใดก็บ่ฮู้ดอกเพิ่นก็สิได้ของเพิ่นเนี่ยเนาะ แต่ว่าปลาปลาเพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดมื้อหนึ่งมื้อที่สองเพิ่นมาขายโดยเด้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดบ่เข้มแห้ง แซ่บ แต่ว่าอยากก็สั่งแพรวาเลยจ้ะ สั่งแพรวาเลยเดี๋ยว แต่ว่าตอนผุนเฮ็ดต้องให้มันซาโลกบ้าบอก่อน เดี๋ยวสิว่าติดใจสิว่าแซ่บอีหลีคือแพรวาว่า
เพื่อข้างนอกไปไหนอีก
เอาไปผมน่ากินข้าววะ
ไป ไปมะม่วงนี่ มันไปกินแล้ว เรามันก็ดี
ใส่บักม่วงหรือว่าไง
ไปใส่มะม่วงเห็นรถจอดอยู่หลายคันก็มาเนาะ
อืมไม่เนาะ ปลาบักม่วงเนาะคักอีหลี
ถึงบางทีถึงคิวไปใส่ก็โทรหาโทรบอกเนี่ยมันก็ตามคิวเดี๋ยวมันต่อตั้งหลายคันเนาะ จอดอยู่ จำนี่แหละอีน้อย อิ่มแล้ว
ยิ้มเลยนะ ไม่ได้กล่องสิ
อิ่มแล้ว
ล้างมือจะมาบ่เลย
อืม
ล้างมือก่อน ยิ้มแล้วก็ ลาบกล่องตัว กินได้หลายทำไม ว่าจะไปเรียนบาทแม่ม้อนคือบ่ได้ไปดอก ฝ่าห้องบึ้มๆมาแล้ว แซ่บอีดีพี่น้องเอ้ยนี่ปลาทูเค็มเนาะปลาทูอันนี้เนี่ย สู้ไอ้ ปลาทูเค็มเนี่ยแต่ว่ามันบ่เค็ม เป็นปลาทูมันพี่น้อง พี่น้องก็สิว่าแพร่ว่าแพรวาเบอร์เด้อพี่น้อง มันบ่คืออัน
กูต้มน้ำมึงเลยจะเก็บ
มันบ่คืออัน ปลาทูเค็มทั่วไปจ้ะ ถ้าอยากลอง ก็สั่งแพรวา แต่ว่าให้หลังลูก บ้าบ่นี่มันซ่าก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้เพิ่นไปซื้อปลาทูบ่ได้จ้ะ ให้ว่าซื้อไว้สองถุง
ของมันหลายว่ะ
ถุงละสี่โตจ้ะ ถุงละสี่โตสี่โตร้อยจ้ะ อันนี้ถุงสี่โตร้อย
เราจะออกมาสองตัวไปก็สองตัว
อืม ซื้อไปซื้อฝากน้องตูนจ้ะเมื่อนั้นน่ะ ซื้อฝากน้องตูนมาเนี่ย พอเพิ่นมาแล้วเนาะทั้งปลาดงปลาแดกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮ็ดส่งฝากน้อง พอพ่อขากลับผู้ที่ ลืมทุกอย่างปลาแดกก็ยังปกระปุกคือเก่าใส่ตู้เย็นแบบ ช่วงนี้ก็อยากฝากของให้ เอฟ ซี กินอยู่แต่ว่าบ่กล้าไปพี่ไม้บ่กล้าเขาอำเภอพี่น้อง ย่านจ้ะ บ่กล้าส่งให้กินเลยย่านย่านแห้ง
มันจะเน่าเลย
เออ
มันเน่ามันเป็นเน่า น้ำมันเน่าหมด
ดังบ่คน
ของมันก็เทมันอยู่ในท้อง
คน
ของหลานจานน่ะจะไอ้ทอดตะเกียบในน้ำเน่า
บ่ เอาหวัดดีกล้องไอ้ที่จะไปเลยยังไงพออย่างนั้น หวัดดีกล้องก่อนพี่น้องไอ้เจ้า อืม
เน่าเน่าหมดแล้ว
เสียงดังมากนี้ มากินหมกม่วงก็ติดนี่ที่จะว่ากินหมกม่วงเร็วมา มาสวัสดีกล้องก่อนเร็ว
กินที่ก็ว่าผมไม่หมดเหมือนกันนะ
เอากระปาดให้นี่แต่บักม่วงเฮาได้นี่นะ ก็คอยปาดให้เจ้าได้เนี่ย
บัวไปบอกกินดอก
นี่ฮะ
กินแต่ขยอนนะ
กินซื่อๆนี่ดิ
เดี๋ยวลองทำดูเลยมันทุกทุก เน่าเลยเป็นฟองฟองเลย
อืม น่าบัดดีกล้องก่อนยังบ่
เขาก็ไก่ก็
เปิดมันจะอะไร
มันไม่ไก่เนาะไก่ออก เอาเนาะ มาเดี๋ยวพ่อนั่นเด้ พ่อนัน
จังไหน
มาวัดดีกล้องก่อนเร็วๆ แมงอีนูนทอดมีแต่ไข่เด้อพี่น้องไข่เต็มท้องเลย ข้าวเหนียวมะม่วงจ้ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะตอนอัน ตอนเฮ็ดข้าวเหนียวน่ะ ข้าวเหนียวมูนมะม่วงบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่า มันอันนี้ เพราะว่ามันสุกแล้วฮูดหลาย เลยบ่ได้เฮ็ดบักม่วงนี่บานเจี๊ยบเลยเด้พี่น้องเอ้ยบานแบบธรรมชาตินะจ้ะ เพราะว่าบ่ได้ บ่มบ่ได้หยังคือแบบว่ามันสุกคาต้นเลยพี่น้องนี่ล่ะที่เก็บมื้อนั้นน่ะนี่ เก็บมื้อนั้นน่ะจ้ะ คลิปนี้ก็ขอเจ็บขอเออเจ็บพอขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวพากินแพรวาได้จ้ะเด้อ เพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็ขอให้กดติดเอ้ยกดบักกด Subscribe แล้วก็กดบักกระดิ่งจ้ะเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสาวลาวพากินแพรวาเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ